And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนสลับมาดูซีซั่น สองร้อยยี่สิบเจ็ด Newbie Freestyle ค้นฟ้าคว้าดาวเป็นซีซั่นที่ไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับจัดทีมแบบไหนก็ได้ฟรีสไตล์นะครับตอนนี้มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับเรามาดูสายล่างกันก่อนนะครับระหว่างคุณฟีฟ่ากับคุณบอมครับใครจะเข้าไปชิงไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมบอม P ทู พี ยังไงฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมฟีฟ่า ฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานใน บี ซี แอล นะครับแน่นอนครับทั้งสองท่านยังไม่เคยคว้าแชมป์มาก่อนและที่สำคัญนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกของทั้งคู่เลยนะครับคุณบอมเนี่ยลงแข่งมาแล้ว สิบห้า ครั้งนะครับส่วนคุณฟีฟ่าลงแข่งมา สาม ครั้งนี่เป็นซีซั่นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของทั้งคู่นะครับมาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณบอมครับใช้แผนอะไรครับเนี่ยแต่ในเกมจะเป็น สี่ สาม สาม นะครับผมประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะครับคู่เซนเตอร์อัลเบิร์ตเฟเลกับกาเลสปูโยนะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับสองคนโค้ชมาเกเรเล่กับแฟรงค์ไรการ์ดนะครับ ซี เอ็ม เอฟ แต่ตั้งยืนสูงหน่อยนะครับอันเดสอิเนสตาครับสามประสานหน้านะฮะก็มีเฟเดโกเคียซ่าบิสเคอร์เลอร์นะครับผมเอริกคันโตนาและซามูเอลเอโตนะครับส่วนฝั่งคุณฟีฟ่านะครับ สี่ สอง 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 นะครับประตูเป็นดีด้าคู่เซนเตอร์อันโตโนลูดิเกอร์กับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับแบ็กซ้ายเอ้ยแต่ตั้งเป็นเซนเตอร์นะครับผมอเล็กซานโดคอสตาคูต้านะครับแบ็กขวามาคอสคาฟูมิดฟิลด์ตัวรับกาเซมิโลกับอันเดปิโลครับกลางรุกสองคนนะครับเดเนียเมสซี่กับจูดเบลลิงแฮมครับคู่หน้าเป็นโมเมดซาร่ากับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับดูจากการ์ดแล้วฝั่งของคุณฟีฟ่าเนี่ยก็มีการ์ดเขียวการ์ดเก่าอยู่เยอะพอสมควรนะครับเป็นอดีตสายฟรีหรือเปล่านะครับแต่มาถึงรอบรองนี้แสดงว่าฝีมือก็คงไม่ธรรมดาแล้วครับน่าจับตามองนะครับการแสดง line up แบบนี้เนี่ยข้อดีคือเราจะได้เห็นความสวยงามแล้วเห็นช่องตัวสำรองด้วยนะครับแต่ข้อเสียคือเราอาจจะไม่เห็นแผนการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่นนะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับฝั่งของคุณบอมนะเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีเลือดหมูเนาะฝั่งของคุณฟีฟ่านะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดขาวคุณฟีฟ่าเนี่ยใช้ quick counter นะครับส่วนคุณบอมเนี่ยใช้ long ball counter นะครับช่วงนี้ในชีวิตจริงก็มีฟุตบอลหลายรายการให้รับชมกันนะครับช่วงท้ายของฤดูกาลแล้วก็มีบอลถ้วยที่น่าสนใจด้วยนะครับหลายลีกเลยดูบอลไปด้วยเล่นเกมฟุตบอลไปด้วยนะครับได้อรรถรสเลยมาดู บี ซี แอล ด้วยนะครับก็ได้อรรถรสยิ่งขึ้นนะอิเนสตาโอ้โหชนคว่ำสองคนเลยบอลออกข้างไปอะน่าจะเป็นลูกทุ่มของคุณฟีฟ่าครับคุณบอมจัดแผนน่าสนใจนะครับกองหลังนี่ยืนเส้นเดียวกับปีเตอร์เช็คกับประตูเลยนะครับแต่เวลายืนในสนามจริงๆมันก็จะไม่ได้ยืนต่ำขนาดนั้นแต่ก็ต่ำที่สุดแล้วล่ะเท่าที่ทำได้นะครับจังหวะเกมรุกของคุณบอมมาครับออกซ้ายครับโรเบโตคาร์ลอสรอนิดนึงครับเพราะคาร์ลอสก็ยืนต่ำมากนะครับคันโตน่าออกข้าง <laughs> เป็นลูกทุ่มฝั่งของคุณฟีฟ่าครับ เบคเคนบาวเออร์ วางยาวๆครับมงเช็ดมาสวยซาร่าเบิ้ลต่ออีกทีนึงมีเบลลิงแฮมวิ่งแลบมาแต่ว่าไม่ทันครับ จุดพุมาข้างหน้าเพื่อนเก็บไม่ได้ครับบอลของคุณฟีฟ่าปีโลให้ไปข้างหน้าโดนมาเกเรเล่ดัก คืนไปที่เคียซ่าให้ที่คันโตน่าจะตบเข้าในไม่ได้ครับคาฟูเข้ามาช่วยเซนเตอร์ได้ดีครับ บอลอยู่ที่เมสซี่ก็โดนฉกจากด้านหลังแล้วจิ้มคืนครับคาฟูแก้ตัวให้คาฟูเดี๋ยวจะมีแพ็คใหม่วันจันทร์นะครับคาฟูคาร์ลอสโรนัลดินโญ่ บราซิล สองพันสอง ฟุตบอลโลกที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือกองหลังเซนเตอร์ของทั้งคู่ในแมตช์นี้เนี่ยใช้ตัวที่ไม่ได้ใหญ่ส่วนสูงอย่างเบคเคนบาวเออร์นะครับ ของคุณบอมก็มีอัลเบิร์ตเฟเลนะไปยืนคู่กับกาเลสปิโยนะฮะคู่เซนเตอร์ ก็ไม่ได้รูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะครับเป็นเซนเตอร์ตัวเล็กนะครับ คาฟูคาฟูโดนมาเกเลเล่ขโมยได้ครับคันโตน่าให้ตามน้ำติดเบคเคนบาวเออร์มาซ้อนแบ็กได้ครับคาซิมิโร่เบิ้ลต่อทันทีครับเอาเลยครับเอ็มบัปเป้ double touch แล้วออกขวาที่เมสซี่วนเข้าซ้ายเข้าในเมสซี่ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห ว้านี่เป็นเมสซี่ Showtime แจกฟรีนะครับเวลาสร้าง ไอ ดี ใหม่ก็จะได้ทุกคนเลยนะครับ คุณฟีฟ่านี่แต่ละตัวนี่เป็นการ์ดเขียวมั่งการ์ดดราก้อนบอลเก่าบ้างนะครับผม <laughs> ลูดิเกอร์คาซิมิโร่อะไรพวกนี้การ์ดเก่าๆเหมือนเป็น ไอ ดี ที่ไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นแบบอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับดูว่าวนกลับมาแล้วก็ปั่นเลียดๆนะครับ เหมือนรู้ทางรู้จุดอ่อนของประตูเลยยิงเลียดๆนะวีระเช็คก็ไม่ไหวครับลูกนี้ อ่ามันมีจังหวะช่องโหว่ของประตูอยู่นะถ้าใครอ่านขาดก็จะรู้เลยนะครับจังหวะเหลี่ยมแบบไหนยิงเลียดๆเนี่ยรับยากนะฮะ ยิงโด่งนี่อาจจะปัดได้ไม่ได้เช็คแขนยาว เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะมีประตูแรกแล้วครับของคุณฟีฟ่านะครับจาก ลีโอเนลเมสซี่ครับ เอาชนะกองหลังสี่คนที่ยืนเส้นเดียวระดับเดียวกับปีได้เช็คได้ จังหวะเกมรุกของคุณบอลครับทำชิ่งระเนระนาดนิดนึงครับมามันไม่ค่อยตรงทิศตรงทางเท่าไหร่นักโดนฉกกลับไปสวนเลยทำชิ่งแล้วเบลลิงแฮมคืนที่เอ็มบัปเป้วิ่งหนีปูโยดีดลูกนี้ยิงเลียดอีกแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับ <laughs> จังหวะต่อบอลขึ้นหน้าไปแล้วจ่ายบอลไม่ตรงทิศตรงทาง แล้วโดนสวนกลับมาเสียประตูเลยนะครับทำให้หัวเสียบางคนอาจจะหงุดหงิดว่าโอ้กดข้าม replay อันนี้เรามีกติกาอยู่แล้วครับมีบทลงโทษอยู่แล้วนะครับ ออกขวาครับคาฟูคาฟูมาอีกแล้วครับคุณบอมเปิดบอมเข้าใส่แล้วโขกโอ้โห ลูกนี้ปีเตอร์เช็คไม่ยอม โอ้โห ลูกเลียดๆผมยอมครับแต่ลูกโด่งลูกยากๆไม่ได้กินผมหรอกโอ้โห super save ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณฟีฟ่าครับคุณฟีฟ่าจะ อาศัยจังหวะนี้เนี่ยจู่โจมได้กระหน่ำ summer sale หรือเปล่าครับ บางคนก็เล่นดูจุดอ่อนของฝั่งตรงข้ามนะครับปีโลเปิดแล้วโฉบมาเข้ามือของปีเตอร์เช็ค บางคนก็เล่นกับจิตวิทยานะครับคือ ถ้าเข้าใจว่าฝั่งตรงข้ามหัวร้อนหัวอุ่นนี่ก็จะจู่โจมแบบสายฟ้าแลบนะครับยุทธการปืนเดือด โดนดำชิงครับปูโยอาดักได้บ้างครับคุณบอมต้องกลับสู่เกมให้ได้นะครับ ใจเย็นลงให้ได้และต่อบอลขึ้นไปข้างหน้าให้ได้และที่สำคัญถ้าได้ประตูแรกขึ้นมานี่คือ ก็อาจจะ comeback กลับมาได้นะครับแต่เวลายังมีอีกเยอะครับสถานการณ์แบบนี้ทุกคนสามารถพบเจอได้เสมอเกิดขึ้นกับตัวเองได้เสมอนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะควบคุมสถานการณ์ได้แค่ไหนนะครับ ดักได้เอาละครับโอกาสทองแบบนี้โอ้แรงไปนิดนึงมาอุตส่าห์คุณฟีฟ่านี่ยื่นโอกาสให้แล้วนะครับ <laughs> แบบไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าทำประตูไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาโดนดักกลับมาครับเอาละฮะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอิเนสตาให้ข้างในนะครับเอโตจ่ายต่อเอ็นโตน่า จ่ายกว่าอ้าวคุณฟีฟ่าบอกเอาไปเลยให้ของขวัญเอาโอ้ติดเซฟ ไม่ได้โอ้ มีพลาดได้เห็นเหมือนกันนะครับคุณฟีฟ่าแต่ว่าคุณบอมยังเอาคืนไม่ได้ครับแต่ที่สำคัญต้องระวังจังหวะโดนสวนกลับด้วยนะฮะถ้าลูกที่สามมานี่งานยากกว่าเดิมเลยนะครับโมเมนตัมกำลังดีฮะกำลังดีแต่ตอนนี้บอลเป็นของคุณฟีฟ่าออกทางเบลลิงแฮมครับ one two จับจังหวะเดียวช้าไปนิดนึงครับเอ็มบัปเป้มาไปแต่งบอลนิดนึงครับ แล้วติดฉลับออก ข้างไปเป็นลูกทุ่มของคุณบอมครับ แม่ เกือบจะได้ประตูตีไข่แตกเหมือนกันถ้าได้ประตูตีไข่แตกนี่กำลังใจรูปเกมอาจจะกลับมาได้นะครับ มาครับเอโต้ให้ เคียซ่ากันโตน่าครับแล้วออกทางซ้ายไม่ได้ครับติดคาฟูกำลังจะครบสี่สิบห้านาทีครับแต่ในทางเดียวกันถ้าจบสี่สิบห้านาทีด้วยการนำ สองศูนย์ แบบนี้คุณฟีฟ่าก็เป่าปากสบายใจแล้วครับโมเมนตัมยังอยู่กับตัวเอง ทำชิงแล้วล้ำหน้าไปครับกำลังจะจบครึ่งแรกจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับถ้ามีประตูเพิ่มไม่ว่าฝั่งใดนี่กำลังใจฝั่งนั้นจะกลับมาทันทีนะฮะ
Two added minutes has been indicated.
ถ้าคุณฟีฟ่าได้ ทิ้งห่างไปสามลูกนี่โอ้หลุดเท้าครับ double touch หลุดเท้าแต่ถ้าคุณบอมกลับมาได้สักลูกหนึ่งเนี่ยเชื่อว่ากำลังใจต้องกลับมาเลยครับเอาละครับเพสุดท้ายของครึ่งแรกฉลับอาจารย์บอกพอก่อนครับจบไป ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ คุณฟีฟ่ามีโอกาสยิงไปสี่ครั้งได้มาสองลูกคุณบอมก็มีโอกาสยิงไปหนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับแต่ติดเซฟของดีด้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปคู่
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
นี้แล้ว อยากจะคอมเมน ต์แสดงความคิดเห็น ก็ เบาๆมือ หน่อยนะ ครับ
Thank you for your cooperation.
<laughs> ใจเขาใจเรานะฮะ ทุกอย่างมีกฎกติกาควบคุมอยู่แล้วครับ แล้วก็ฝากผู้เข้าแข่งขันทุกท่านด้วยนะครับผมก็รักษาบรรยากาศในการแข่งขันด้วยนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างสนุกทุกคนมีอารมณ์หัวร้อนกันเป็นประจำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเล่นเกม อ่ามาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับทำชิ่งไม่พ้นเลยครับบอลของคุณบอมออกมาไม่ได้เมสซี่นัวเนียกับมาเกเลเล่บอลของใครเลยครับจะจิ้มขึ้นหน้าไม่ได้ครับลูดิเกอร์วางยาวๆไม่ถึงบัปเป้ครับ ใช้จังหวะบอลยกบอลยาวจังหวะของคุณบอมมาแล้วครับเอโต้ แล้วยิง แสกหน้าดีด้าเลย เอาละครับอาจะเป็นประตูปลุกความหวังหรือเปล่าครับซามูเอลเอโต้โอ้จังหวะทำชิ่งแล้วเหมือนกองหลังมันหลุดไปตัวหนึ่งนะครับหลุดตำแหน่งไปฝั่งของคุณฟีฟ่าครับโดนลงโทษเลยครับ อ่าลูกง่ายๆเราไม่ยิงครับเรายิงลูกยากๆครับดูครับชิ่งฝากแล้วคือลูดิเกอร์ยืนไกลนิดนึงครับ ยืนยิงแสกหน้าเลย ไม่ยากไม่ง่ายนะ <laughs> ไม่ง่ายนะลูกนี้จังหวะยิงนะครับ อ่าถ้าจะเอาชัวร์เนี่ยบางคนยิงแบบ เบาๆเนาะจับจับบอลแรกก่อนแล้วก็แต่งแล้วก็ปั่นได้ซ้ายเบาๆไปเสาไกลนะฮะแต่นี่กดยิงทันทีครับคุณบอมเสียกหน้าแสกตาวัดดวงไปเลยจะได้ประตูฮะเอาละครับตีตื้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับจะเป็นประตูที่ดึงตัวเองกลับมาได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่ารอบนี้แข่งนัดเดียวนะไม่มีแก้ตัวไม่มีนัดสองนะครับในทางเดียวกันคุณฟีฟ่าก็คงอยากไปได้ประตูพุ่มอ้าวซาร่าซาร่าไม่ยิงให้พี่เมสซี่เมสซี่ double touch แล้วซัดลูกนี้จะหลับ ปีนะเช็คตัวยังใหญ่ครับกวางกลางแขนกลางขาทีนี้คือปิดมุมได้มิดเลยแล้วข้อดีของการยืนต่ำมากนะครับกองหลังเมื่อกี้เนี่ยโนเนียอยู่ สองสาม คนนะครับหน้าเส้นประตูแต่ว่าคุณฟีฟ่าก็พยายามทำชิงต่อครับออกซ้ายไม่ถึงติดปูโยปูโยจ่ายไม่ดีครับคาเซมิโร่ดักได้แล้วให้ที่เบลลิงแฮมจ่ายตามน้ำมาเอ็มบัปเป้จะย้อนกลับมาไม่ได้ครับเอาบอลกลับคืนมาได้แล้วนะครับคุณบอมอิเนสตาจ่ายไม่ถึงกองหน้าครับ โดนคุมนะฮะตอนนี้เอโต้ยิงได้หนึ่งประตูได้โดนคุมกำเนิดแล้วหรือเปล่า
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
โดนจับแล้วหรือเปล่าตอนนี้เคียซ่าเอโต้ออกขวาอิเนสตาเอโต้อิเนสตาไปแล้วอิเนสตาคืนเอโต้ดอกลูกเส้นมาลูกส้นไม่ใช่ลูกเส้น ไม่ถึงอันตัวหน้าเอ้าส้มหล่นส้มหล่นข้ามโอ้โหมีข้ามไม่ด้วยแม่ เล่นจังหวะนูเนียหน้ากรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษนี่จังหวะเร็วๆจังหวะชิงเร็วๆมาอีกแล้วแต่โดนจิ้มก็ซะก่อน <laughs> จังหวะเข้าทำนี่คือเหมือนปล่อยหมัดแยบแล้วก็จะฮุกสุดท้ายฮุกสุดท้ายนี่อันตรายเอาแล้วครับเอโต้ไม่ยิงอีกอ๋อ เราก็ลุ้นว่า <laughs> อาจจะเป็นสัญชาตญาณวิธีการเล่นเลยครับทำชิงหน้ากรอบเขตโทษชิงเร็วๆชิงเร็วๆกดชิงเร็วๆกดสถานการณ์ไว้ล่วงหน้ายกเลิกไม่ได้แล้วโดนทำชิงหลุดมาแล้วครับซาร่าซาร่าไปแล้วจ้าซาร่าวกเข้าซ้ายโอ้โหก็จะเล่นลูกเลียดใส่ปีเตอร์เช็คอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ปีเตอร์เช็คไม่หลงครับ โดนมาแล้วสองลูกลูกเลียดลูกนี้ไม่พลาดครับมาอีกแล้วครับทำชิง one two แล้วก็มา three ซาร่าติดบล็อกมาไปกด stunning อาจจะกดผิดหรือเปล่าน่าจะยิงไปเอาไปปั๊มมาได้แล้วยิงยัดเข้าไปเลยเหนียวนักใช่ไหม จุดเบลลิงแฮมการ์ดเขียวครับ โอ้โห แกะจะพ้นแล้วเทียวเทียวนะครับแต่ไปโดนเบลลิงแฮมไปปั๊มมาครับกลายเป็นว่า
The goal scorer
ทิ้งห่างไปอีกหนึ่งลูกเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
after seventy-three minutes is
เหลือเวลาประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีฮะ
number five, Bellingham.
เห็นทีมของคุณฟีฟ่าแล้วเนี่ย นึกถึงการ์ดเก่าๆใน ไอ ดี ของเราเลยเนาะเอาออกมาเล่นได้นะครับการ์ดเขียวการ์ด สโมสรเก่านะฮะการ์ดไฮไลท์การ์ดดราก้อนบอลการ์ด match pass นะครับ ฝั่งของ คุณบอมนี่ก็ยังใช้แผนเดิมนะครับ ของหลังสี่คนนี่ยืนเส้นเดียวกันกับประตูเลยนะฮะ เหลืออีกสองประตูครับ
Substitution on the field. Number fifteen,
เมื่อกี้นี้เหลือหนึ่งประตูตอนนี้เหลือสองประตูเลยนะฮะในการตามหลัง
Iniesta. Number twenty,
กลับสู่เกมให้ได้ครับดึงสมาธิกลับมา
Chiesa. Number twenty-four, Cantona.
ต่อไปค่อยๆต่อไปครับ
Number twenty-two,
ปีโลวาง
Eto'o.
แทงทะลุช่องลูกนี้ไม่พ้นเลยครับมีเนมาลงมาโดนเตะอัดเลยฮะเนมา
Coming on the field, number seventeen, Pirlo.
คูลิบารี่คูลิบารี่ลงมาเหมือนกันนะครับฝั่งของคุณฟีฟ่า
Number thirteen, Neymar. Number five,
ร่างไหนเมื่อกี้ดูไม่ทันเอาละม้วนกันมา โยฮันคริส แม่ เมื่อวานรู้สึกว่าจะเพิ่งครบรอบ วันเกิดของเขาใช่ไหมโยฮันครับนะครับ เมื่อวันก่อนนะฮะ เทวดาผู้ล่วงลับนะครับ โยฮันครับครับ
After seventy-seven minutes,
turn แล้วก็ ดูครับจับแล้ว
number
turn เข้าขวาตวัดลูกนี้ ดีด้าหมดสิทธิ์ครับลูกนี้ โอ้โดนยิงห่างก็ยิงตามกลับคืนมาเหลือหนึ่งลูกเหมือนเดิมนะครับคุณบอมก็ ถ้าได้ประตู แลกกันแบบนี้กำลังใจก็คงไม่ไปไหนไกลนะฮะ จะดึงตัวเองกลับมาได้หรือเปล่าในขณะเดียวกันคุณฟีฟ่า โดนตีตื้นแบบนี้ก็มีหวั่นๆมีเสียวๆเลยครับกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ประตูเพิ่มเปิดเกมรุกเข้าใส่วันทูแล้วฟอร์เดนฟอร์เดนม้ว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 นห่างซีโร่ก็ ติดบล็อกครับเอาแล้วครับคุณบอมจะขอสวนแล้วครับผมจังหวะชิ่งเร็วยังไม่ค่อยแม่นเท่าที่ควรแล้วครับ จังหวะบอลเร็วอ่ะดักได้ครับมาเกเลเล่ออกทันทีครับไม่ต้องรอช้าย้อนครับโรมาริโอออกขวาไม่ได้ยังติดคอสตาคูต้าที่ยืนห้อยอยู่คอสตาคูต้าเป็น defensive back อยู่แล้วนะครับไม่ค่อยเติมอยู่แล้ว อ้าวไม่จ่ายแบบนั้นโอ้ ปีโลไม่ยิงแล้วซาร่า ไม่เมื่อกี้ดูนึกว่าข้างเดียวกันเองนะครับเนี่ยโอ้โห หักเข้ากลางสนามแล้วแม่ ปีโลอยู่ตรงนั้นแล้วพระเอกใจหล่อเลยครับไม่ยิงด้วย โอ้โหรูปเกมกำลังตีตื้นมาเลยครับจ่ายพลาดแบบนี้
eighty-four minutes is
กลายเป็น ห่างสองประตูเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เหลือห้านาทีครับแหมช่วงท้าย จะได้ลุ้นจะได้เสียวจากนาทีบาปสักหน่อยนะครับผมถ้าห่างหนึ่งลูกนะตอนนี้กลับไปห่างสองลูกเลยครับแล้วคุณฟีฟ่าก็นำซัมเมอร์เซลเลย บุกต่อเนื่องอ้าวได้ฟรีคิกนะครับเกมรับฟาวครับ ดูเหมือนเกมรุกจะไปวิ่งชนแต่เกมรับฟาวนะฮะ มีจังหวะกดข้าม replay หลายครั้งก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ผู้แข่งทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือในการอัดคลิปแข่งขันด้วยนะครับผมรักษา รักษาอารมณ์นิดนึงนะ นะก็มีย้ำอีกทีนึงนะครับมีกติการะบุไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับจังหวะการกดข้าม replay มีบทลงโทษอยู่แล้วแต่เพื่อรักษารักษาบรรยากาศนะครับในการแข่งขันนะครับขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับอาการหัวร้อนหัวอุ่นเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนเสมอเลยครับ ปฏิกิริยาของนักแข่งขันบางท่านเนี่ยเวลายิงประตูได้หรือว่าโดนยิงประตูเนี่ยเขาจะวางมือถือทันทีนะฮะเพื่อไม่ให้มือเราเนี่ยไปจับต้องปุ่มอะไรนะครับก็ให้ปล่อย replay ไหลไปนะครับเป็นแบบนั้นนะครับจะได้ชินมือฮะ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น
Added minutes has been indicated.
Newbie Freestyle ซีซั่นของหน้าใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพื่อเป็นประสบการณ์นะ อย่างที่บอกนะครับคอมเมนต์เบาๆกันหน่อยนะทุกคนนะเข้าใจความรู้สึกของคนชมคนเล่นครับเข้าใจหมดฮะเข้าใจผมด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> วันทูมาอีกแล้วเดียบี้ไม่ยิงซาร่าจ๋าขอสั้นอีกทีหนึ่งแถมไปอีกหนึ่งลูก อ่านึกว่าจะพอแล้วครับยังไม่พอครับซาร่าขอหน่อยฮะ นี่เป็นประตูที่สองของเขานะครับสกอร์เมื่อกี้ยัง ตีตื้นตีตื้นอยู่เลยนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ หนึ่งประตูต่อสองอ่าสองประตูต่อสามนะครับตอนนี้กลายเป็นสองประตูต่อห้าไปแล้วครับได้อีกหนึ่งประตูช่วง
Number twenty-one.
นาทีบาป ลองคิดภาพดูว่าถ้าไม่เสียประตู ที่สี่นะครับ ช่วงท้ายเกมน่าจะบี้กันมันกว่านี้นะ <laughs> แต่มันก็เกิดขึ้นได้ครับการแข่งขันนะสถานการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้น ก็ใจเย็นๆใจร่มๆกันด้วยนะครับทั้งคนดูและคนเล่นทุกๆคนนะครับ นะโอเคครับก็จบกันไปครับจริงๆก็ ไม่อยากจะนำเสนอคลิปที่อาจจะทำให้รู้สึกไม่ดี กับผู้รับชมเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับผมสำหรับผู้แข่งขันทุกท่านนะครับถ้า ลงมาแข่งขัน วี ซี แอล แล้วเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ แบบนี้แล้วนะครับผม
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
ก็ให้ความร่วมมือนะ ฮะสำหรับ การเ ล่นในรอบรองชนะ เลิศด้วยนะครับ เนาะโอเคครับก็จบกันไปครับโดยชัยชนะของคุณฟีฟ่าครับห้าประตูต่อสองนะครับน่าจับตามองนะครับทีมใช้การ์ดนักเตะการ์ดฟรีการ์ดเขียวค่อนข้างเยอะทั้งๆที่ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น Newbie Freestyle ใช้การ์ดแบบไหนก็ได้นะครับอ่ะได้คุณฟีฟ่าไปรอชิงชนะเลิศหนึ่งท่านแล้วนะครับเดี๋ยวดูอีกสายหนึ่งนะครับผมสายบนนะครับผม เป็นการพบกันระหว่างคุณกัสพบกับคุณเอิร์ธนะครับผมใครจะเข้ามาชิงกับคุณฟีฟ่าติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ